ข้าดีใจที่ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์
ข้าก็นิ่งเฉยไม่ได้หรอกที่ได้เห็นหน้าเจ้า ข้าขอกอดเจ้าเถิดมณีจันทร์
อะไรกัน เจ้าถามว่าเจ้าจะมาทำอะไรกันอย่างนี้ เอาหัวอีกละ เอาหัวอีกละ
ข้าดีใจที่ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์
ข้าก็นิ่งไม่ได้หรอกที่ได้เห็นหน้าเจ้า ขอข้ากอดเจ้าเถิดมณีจันทร์ของข้า
อะไรกัน ในวัดในวา เจ้ายังทำอย่างนี้ องค์ดำข้าไม่ได้ปรึกษาด้วย ตามข้ามา
ข้าดีใจที่ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์
ข้าก็นิ่งไม่ได้หรอกที่ได้เห็นหน้าเจ้า ขอกอดเจ้าเถิดมณีจันทร์
อะไรกัน เจ้าถะอยู่ในวัดในวา เจ้าจะทำอะไรกันอย่างนี้ องค์ดำข้าไม่ได้ปรึกษา ตามข้ามา